Fight fire with fire.
Arrow to your knee.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Vengeance part ที่ 22 แล้วนะครับ part ที่แล้วครับเราได้บุกเมืองของพวกชาวมนุษย์กบนะครับ ที่ชื่อว่าเผ่าอานูเลียน มาได้สำเร็จในด่านแรก ๆ เลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าพวกนี้ถึงจะไม่โหดเท่ากับด่านของพวกผีนะครับ แต่ว่าเจ้าพวกนี้มีจำนวนที่เยอะมากๆ แล้วก็เกราะหนาไม่ใช่เล่นๆเลยครับ เลยรับมือยากหน่อยนึง บวกกับครั้งก่อนผมจัดกำลังผิดไปเยอะครับ ก็เลยลำบากหน่อย แต่ครั้งนี้มีประสบการณ์และรู้ว่าต้องรับมือยังไง แต่ไม่รู้จะรอดเหมือนกันไหมในด่านนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ครับเราก็ยังอยู่ใน ด่านของเกาะลึกลับที่อยู่ตรงกลางแมปนะครับ ที่เป็นอาณาเขตของพวกชาวเผ่าอานูเลียนนะครับ โดยวันนี้เราจะอยู่กับด่านนี้ครับ วันนี้เราอยู่กับด่านที่ชื่อว่า Anurian Plaza นะครับ รายละเอียดของข้อมูลด่านนะครับ
ดูนั่นนายพล ดูว่าพวกมันวิ่งหนีหางจุกตูดยังไง ขณะที่กองทัพอันเกรียงไกรของเราเดินทัพเข้ามาด้วยกำลังอย่างไม่หยุดยั้ง เราต้องเอาชนะกองทหารของพวกมันเท่านั้น และสถานที่แห่งนี้ก็จะตกเป็นของพวกเรา แต่ระวังไว้ ข้ารู้สึกได้ถึงบางอย่างแปลกๆ เกี่ยวกับเวทมนต์ที่เล็ดลอดออกมาจากที่นั่น อาจจะเป็นพลังแห่งความมืดที่ข้ารู้สึกก็เป็นได้ และถ้าข้าคิดถูก พวกมันจะต้องถูกหยุดยั้งในทันที
โอ้โห ด่าน 2 รู้สึกงานนี้น่าจะมีศัตรูใหม่ๆโผล่ออกมาด้วย เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาคือ ด่านแรกๆจะไม่เท่าไหร่ แต่พอด่านที่ 2 ขึ้นไปจะมีศัตรูตัวใหม่ๆโผล่มาเพียบ น่าจะรับมือยากขึ้นเลยแหละ แล้วก็เดี๋ยว เรามาเลือกฮีโร่กันก่อนเลยครับ ตอนนี้ฮีโร่ตัวเดียวที่ยังไม่ เลเวลยังไม่เต็มนะครับ คือมีแค่ แจ็คโอเลนเทิร์นนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าจะเลือกเป็นแจ็คโอเลนเทิร์นในด่านนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้เก็บเลเวลให้เต็มไปเลย
I will bury them!
ซึ่งก็ไม่รู้จะได้ผลไหมนะครับ โอเค แล้วก็หอคอยใหม่นะครับ วันนี้เรามีหอคอยใหม่ที่เป็นหอคอยสุดท้ายของเราแล้วครับ ก็คือนี่ครับ หอคอยที่มีชื่อว่า Deep Devil Reef นะครับ มีข้อมูลตามนี้ครับ ลูกาเลสได้ปรากฏตัวออกมาจาก ห้วงลึก เพื่อลงทัณฑ์ศัตรูของพวกมัน ด้วยเวททำลายล้าง เมื่อพวกครีบเขียวกำลังต่อสู้และก็หยุดศัตรูจากภาคพื้น อันนี้เป็นพวกเหมือนกับพวกมนุษย์ เงือกนะครับ ที่เราเคยเจอกัน น่าจะในภาคแรกๆสุดเลยครับ พวกเผ่ากรีนฟินนะ หรือเผ่าครีบเขียว โอเค มี skill 3 skill เริ่มจากอันแรกก่อน อันแรกคือ Perfect Storm skill นี้จะเป็นการ อัญเชิญเมฆพายุนะครับ ขึ้นมาเหนือหัวศัตรูแล้วก็ผ่าศัตรูด้วยสายฟ้า แล้วก็อันที่2นะครับคือ Net Throw ก็คือพวกทหารกรีนฟินนะครับ จะสามารถขว้างแหใส่ศัตรูได้นะครับ ซึ่งจะสามารถทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวไม่ได้ชั่วขณะหนึ่ง ส่วน skill ที่3ครับ Chosen of the Sea อันนี้คือจะเป็น skill ที่ช่วยเพิ่มความสามารถพวก Red Spy นะครับ ก็ง่ายๆ คือทำให้พวกทหารเดินเท้าที่อยู่ ข้างๆป้อมนะครับ อึดขึ้นหรือพลังโจมตีมากขึ้น เอาละ งั้นด่านนี้ผมใช้ตัวนี้เลยแล้วกัน เอามาแทนนี่ แล้วก็ส่วนป้อมเวท ป้อมเวทผมเอาเดี๋ยว อ่ะ นี่แล้วกัน ป้อมเวทเอา เนี่ย
One with the storm.
แล้วก็ธนูเอาเป็นกระดูกเหมือนเดิม แล้วก็เอาเอลฟ์มาเพิ่ม ประสบการณ์นี้บอกได้แล้วแหละว่า พวกเอลฟ์ฮัสซินสามารถช่วยเราได้เยอะ เพราะว่ายิงระยะไกลได้ โอเค จะเลือกอัปเกรด ด่านนี้เราน่าจะเน้นที่พลังอึดเหมือนเดิม โอเค เอาตามนี้เหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเวลาเสี่ยงโชคกันละ เดี๋ยวรู้กันว่าจะโหดแค่ไหนด่านนี้ ด่านที่แล้วก็โหดเหมือนกัน แต่นี้น่าจะโหดกว่า อ่ะ งั้นมาลุยกันเลย อ่ะ โอเค มาจากสองด้านคราวนี้
Don't lose your head! <laughs>
มีอะไรให้เล่นอีก โอเคอ่ะ งั้นตรงนี้เอาเป็น กรีนฟินตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ช็อกสายฟ้าตรงนี้
Electrifying!
สายฟ้าตรงนี้
Nature's my weapon.
F ตรงนี้
Too slow. Bow and blade.
สกัดตรงนี้ไว้
It's hunting season!
แล้วเรามาอยู่ตรงนี้
Swift as a coursing river.
ขยับมาแค่นิดนึง
Too slow.
แล้วก็ตรงนี้
Feel the wrath of nature.
โอเคอย่างละ2โอเคเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราสร้างสแปมติงเอาไว้ด้วยน่าจะช่วยได้เยอะเลยแหละ มา ข้างล่างข้างบนนี้เราใช้พวกตัวอื่นสู้ได้ แจ็คโอแลนเทิร์นก็ปาระเบิดเข้าใส่
Come here, I dare you.
โอเค ถอยมาก่อน
This headache is killing me! <laughs>
มา เอานี่ไป เจอไฟนรกหน่อย เอานี่ไป
Ready to serve!
สกัดไว้ สวามติงตรงนี้
I am not yours.
2จุดเลย
You cannot shoot the forest.
อัพอีกสักอย่างละหนึ่งเดี๋ยวรับรองได้ ช่วยได้เยอะเลยแหละ
Let's crack some skulls!
เอาละมา ลุยลุยลุย มา สปามติงอยู่ตรงนั้นช่วยได้เยอะแหละ ตรงนี้
Bow and blade,
ป้อมคนตรงนี้
swift as a coursing river.
ยิงธนูใส่อ้าวกลับไป แจ็คโอแลนเทิ ร์นตอนนี้
I will bury them!
ลุย
I dare you!
ยังไงยังไง เอายิงเนี่ย โอเค ไปดักหน้า
Don't lose your head! <laughs>
เอานี่สกัดไว้
It's hunting season!
แจ็คไปอยู่ข้างหน้า ไปลุยเลย
Electrifying!
นี่กลับไปซะ เอาไป
Let's crack some skulls!
เอามา เดี๋ยวมีอะไรอีก เพิ่มนี้หน่อยดีกว่า ช่วยหน่อย
Come here, I dare you!
สกัดไว้ แจ็คตัวนี้
This headache is killing me! <laughs>
เหมาะการวาร์ปฉุกเฉินมากแจ็ค เอาแจ็คตัวนี้
I will bury them!
Ready to serve!
ตัวนี้
Don't lose your head! <laughs>
กลับไป โอเค สวามติง
No one is safe.
สวามติง เอานี่ เอาไปกิน โอเค เอามา เฮ้ย อะไรวะ มีศัตรูใหม่2ตัว อนูเลียน อิลูไดต์ นี่เป็นศัตรูจำพวกที่ใช้เวทมนต์นะครับของ เผ่าอนูเลียน มีความสามารถในการสาปศัตรู จุดเด่นมี3ข้อ ข้อแรกคือสามารถเพิ่มโบนัส damage ให้กับพันธมิตรได้เมื่อมีพันธมิตรอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ข้อ2คือสามารถ ชาร์จพลังเวทเก็บเป็นเอาไว้เป็นลูกพลังเวทมนต์ยิงทีเดียวได้ แล้วก็ข้อ3คือมีเกราะต้านเวทสูงมาก โอ้ แจ็คมานี่
It's hunting season! This headache is killing me!
Let's crack some skulls!
<laughs>
ถอยมาก่อน แจ็คถอยมา
I will bury them!
แล้วเนี่ยลืมไปเลย อานูเลียน ชาแนลเลอร์ เป็นลูกศิษย์ของมหาจอมเวทแห่งเผ่าอานูเลียน มีความสามารถในการ สร้างเวทมนต์ออร่า ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถกับพันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆได้ จุดเด่นมี2ข้อคือข้อแรก สามารถให้ buff ออร่ากับ พันธมิตรที่อยู่รอบๆได้ แล้วก็ข้อ2คือมีเกราะต้านเวทระดับกลาง โอเค ตัวโหดเหมือนกัน มานี่
Come here, I dare you!
ลุย เข้ามา
Nature's my weapon. I am not your friend.
มา ข้างล่างมากันเพียบเลย เอานี่
Ready to serve!
สกัดไว้ อ้าว แจ็ค
You cannot shoot the forest.
แจ็คไปฝั่งนี้
Lose your head!
เอานี่ไปกิน
Let's crack some skulls!
สวามติง
No one is safe.
ระยะขนาดนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ เอาล่ะ เวฟที่4ยังไปไม่ถึงไหน
It's hunting season!
มา อ้าวแจ็คไปด้านล่าง
This headache is killing me!
ไปช่วยกันหน่อย ยิง ไปกลับไปเหมือนเดิม เอามา เพิ่มเข้าไปอีก แจ็คมาตรง นี้
I will bury them!
Come here, I dare you!
Too slow.
สกัดพวกมันไว้ แค่อย่าให้ผ่านไปได้ง่ายๆก็พอ เอามานี่ สกัดไว้อย่าให้พวกมันเข้าไปได้ แจ็ค ขวางทางนี้
Don't lose your head!
มา ไป สกัด ไว้
Let's crack some skulls!
It's hunting season!
แจ็คมานี่ มานี่
I will cede
ยิง
no ground.
โอเคแจ็คมานี่
This headache is killing me!
สกัดไว้ตรง นี้
I will cede no ground.
เข้ามา อันนี้ถึงตายกันแน่ๆเอา
I will bury them!
มา
Ready to serve!
กลับไป
I can't die!
โดนเป็นแถวอัปเกรดไอ้ตรง sapper นี่หน่อยดีกว่า จะได้ยิงทีเดียวแล้วตายเลย
Let's crack some skulls! One with the storm.
ยิง มา
Don't lose your head! <laughs>
สกัดเอาให้อยู่เลยนะ
Sing, smash!
โอเค
It's hunting season!
แจ็คลุย
Come here, I dare you!
โอเค อัพตรงนี้หน่อยดีกว่าแล้วก็เอา Thunder Stack ลุยให้อีก
Ready to serve! We come from the deep.
เอาละ อ้าวกินนี่ซะ ยิง เอาพลธนูเพิ่ม
Bow and blade, swift as a coursing river.
มานี่ สกัดมันไว้
Let's crack some skulls!
โดนก็ให้ โอเค เดี๋ยวไม่ใช่นี่ อันนี้
One with the storm.
มา Thunderstruck
Thunderstruck!
สกัดไว้ Thunderstruck เอานี่ไปกิน ทั้งก๊กเลย อีก โอเค น่าจะตายกันหมดแล้วมั้ง อัปเกรด ฟ้าผ่า เวฟที่8ครึ่งหนึ่งละ ยังต้านได้อยู่ อีกหน่อยเดี๋ยวไม่แน่ละ มาเพียบเลย เอา สกัดไว้ก่อน อย่าให้พวกจอมเวทใช้เวทได้ ใช้เวทได้นี่จบเลย เข้ามา เฮ้ย อะไร Crystal Demolisher เป็นโกเลมที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเวทมนต์คริสตัล ซึ่งจะถูกหุ้มด้วยคริสตัลรอบตัวเลย ซึ่งถ้าหากว่ามันสามารถรวบรวมพลังเวทมนต์ได้มากพอ พวกมันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ จุดเด่นมี 3 ข้อ ข้อแรกคือ มีโบนัส armor มีเกราะพิเศษเพิ่ม ถ้าหากว่ามันอยู่ใกล้ๆกับ Channeler แล้วก็ ทำความเสียหายเป็นแบบ Area Damage ถ้าหากว่ามันตายคือระเบิดตัวเองได้ แล้วก็ข้อ 2 คือวิ่งช้ามาก Thunderstruck
Thunderstruck!
ลุยเลย
Too slow.
เอา ระเบิดตัวเองได้ แล้วไง นี่
Amphibious assault.
ลีดฟินอึดขึ้น เอาอีก นี่ซะ เผามันเลย
Bow and blade.
โอเค น่าจะมากพอละ ตัน
Smash! Ah, fresh meat.
สกัดมันไว้ <laughs> ออกไปได้ก็ลองดูเลยดิ
It's raining rocks.
แล้วก็อันนี้เพิ่มอะไรนิดหน่อยดีกว่า แล้วตรงนี้
Get off my lawn.
เน้นปะทะ ไม่มีนะ อ้าว มาเลยแล้วกัน ไม่รอ เว็บ10ไปละ ยังไม่พลาดตอนนี้ อนาคตเอาไม่แน่ อุ้ย แจ็ค อ่ะเอาเลย
I will bury them!
วางระเบิด อ่ะ
Amphibious assault.
ให้พวกลีนฟินอึดขึ้น เอานี่ไปกิน
To the head! To the head!
มันน่าจะยังเข้ามาไม่ได้ตอนนี้แค่ตอนนี้นะ ยังแน่ใจไม่ได้
Let's crack some skulls!
เอาเพิ่ม
Swift as a coursing river.
ทำให้ฐานอึดขึ้นนิดหน่อย โอเค เอามา เว็บ11ไหนมีอะไรอีก เนโทร เนโทร แจ็คมานี่
Hunting season!
เอายิงนี่ซะ
Come here, I dare you!
เอานี่สกัดไว้
I can't die!
อ้าวยิงนี่ซะ สะใจไหมงั้นนี่
Ours is your last breath. Too slow.
มา
Bow and blade, the sky will turn dark.
สกัดพวกมันไว้ อย่าให้ผ่านมาได้เด็ดขาดเลยนะ เอาลุย แจ็คมีตัวเพิ่มกำลังพลด้วย
I can't die!
นี่สายฟ้า อย่างละหนึ่งเรียบร้อยละ เอาม้าไฟไปกิน
Let's crack some skulls!
นี่ เอาเลย ผ่าพวกมัน นี่นะโดนเขาให้ เอายิง
This headache is killing me!
Come here, I dare you!
แจ็ค นี่
I will bury them! Don't lose your head! It's hunting season! This headache is killing me!
มานี่ มาข้าง ล่าง
Swift as a coursing river.
ว่างเลย เอา ต้านไว้ ต้านไว้
Get off my lawn!
Not today. Our rage is eternal.
สกัดไว้ก่อน เอามันออกไปข้างๆก่อน เอาไง แจ็ค มานี่
Bury them!
หยุดมันไว้
Ours is your last breath. The sky will turn dark. Ours is your last. The sky will turn dark.
มา
The sky will turn dark.
เอามา
The sky will turn dark.
แจ็คมาตรงนี้ หยุดพวกมันไว้ อย่าให้ผ่านได้ก็พอละ สว่างติงนี่แหละ ใช้แล้วมีประโยชน์สุด
Come here, I dare you.
อ้าว กลับไป แจ็คโอเลนเทน10แล้ว สบายสบายแล้วงานนี้อ้าว
Not today.
อ้าว ยิงนี่ ตัวกรอดหนาๆเอานี่ยิงจะคุ้มสุด
No escape from the net.
อ่ะ เบบี้
It's raining rocks.
เอาไปอีก เวฟ13แล้ว ชิวๆอยู่ตอนนี้ แต่คงไม่ชิวเท่าไหร่ในอนาคต แจ็ค มานี่
Hunting season.
โอเค ผ่าเรียบร้อย ไปกลับไปด้านล่างต่อแจ็ค
I will bury them.
อ้าว เผามัน
Don't lose your head.
เรียบร้อย
Thunderstruck! Thunderstruck!
ออกมา
It's hunting season.
Get off my lawn!
อ่ะ ข้างบนมาอีกละ พอต้านไหวนะข้างบนนะ มานี่
Let's crack some skulls!
แล้วกลับไปก่อน ควางแหหยุดไว้เลย ศัตรูโจมตีไม่ได้ เวฟ14
To the head!
ใช้แค่นี้ก็เกินพอละ
To the head! No escape from the net.
อ่ะ
Come here, I dare you!
เข้าไปสกัด เพิ่ม อ่ะ ยิง
Too slow.
ช่วยกันหน่อยเร็วๆ
Bow and blade.
อันนี้ หยุดมันไว้ให้ได้
It's raining rocks!
อุ้ย ไม่ทันกด
Get off my lawn!
อ้าวนี่ เอาไฟไปกิน ฟ้าผ่าเขาให้ เดี๋ยว อัพให้หมด
It's raining rocks. Let's crack some skulls.
อ้าวยิงนี่ เดี๋ยวมีอะไรให้อัพเนี่ยโอ้ย
It's raining rocks.
แจ็คชักก็ตายบ่อยละ สปามติงครบหมดละ
The sky will turn dark. The sky will turn dark.
อ่ะเอาไง เอานี่ไปม้าไฟ
This headache is killing me!
แจ็คเอา นี่
<laughs> I will bury them!
หมดหรือยัง ผ่าเขาเต็มๆเกลี้ยงละ โอ้ยังไม่เกลี้ยงยังไม่เกลี้ยงยังมีอีกตัวหนึ่ง ยิงธนูหน่อย มาได้ก็ได้ก็ให้มันรู้ไปดิ เจาะเข้ามาได้ก็ให้มันรู้ไป สกัดไว้อย่างนั้นคือมันไม่สามารถออกไปได้ไหนได้เลยอะ ชนะครั้งนี้สบายๆครับไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ฮีโร่ตัวใหม่ จุนไปเหรอ ชื่อแปลกๆโอเค เดี๋ยวมาดูกันน่าจะเป็นหัวหน้าของพวกกรีนฟินนะ จุนไป ฮีโร่ตัวใหม่จุนไป แจ็ค ครบละ โอเค เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องประวัติแล้วกัน วันนี้พอแค่นี้ก่อน สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Kingdom Rush Vengeance part ที่ 22 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับ part นี้ครับ ผมนาย Red Wolf ขอลา ท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ